คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงปุ๋ยรับรวงนะครับสูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบ กับ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า นี่ อ่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับผม อ่าแตกต่างกันตรงที่นะก็คือปริมาณของโพแทสเซียมนะปุ๋ยตัวท้ายนะครับ จะมีปริมาณแตกต่างกันถึง อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบ กับ ยี่สิบห้า นะครับผม อ่า การพิจารณากันว่าเราจะใส่ปุ๋ยตัวไหนพิจารณาตรงนี้นะครับก็คือ ตัวแรกก็คือที่เราลดปริมาณไนโตรเจนลดปุ๋ยตัวหน้าลงแสดงให้เห็นว่านะครับ ข้าวของเรานะครับมีความเขียวเข้มนะครับถ้าเราใส่ปุ๋ยตัวหน้าเยอะๆนะครับ ข้าวก็จะบ้าใบนะครับหรือว่า ใบโน้มนะครับ อ่อนแอต่อโรคเราก็เลยลดปริมาณปุ๋ยตัวแรกลงก็คือไนโตรเจนนะครับ แล้วก็มาเพิ่มปุ๋ยตัวท้ายนะครับเพื่อที่จะเร่งการ สร้างรวงข้าวนะครับการสะสมแป้งนะครับผม รวมถึงตัวของโพแทสเซียมเองนะครับเขาจะเป็น ปฏิปักษ์นะครับผมกับไนโตรเจนนะครับก็คือถ้ามีโพแทสเซียมเยอะนะครับไนโตรเจนนะครับก็จะลดลงนะครับผม ครับ เขาก็เลยใส่นะเพื่อให้ปริมาณของไนโตรเจนลดลงนะข้าวจะได้ไม่งามใบมากเกินไปนะครับ ครับ ซึ่งตัวโพแทสเซียมเองก็จะเป็นตัว ช่วยนะครับในการ เร่งแป้งนะครับผมสะสมอาหารนะครับ เขาก็เลยใส่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราพิจารณาตรงนี้นะครับถ้าข้าวของเรามีใบเขียวมากๆนะครับ ให้เราใส่เป็น สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า นะครับ แต่ว่าถ้ายังเขียวไม่มากนะครับก็ใส่เป็น สิบห้า ห้า ยี่สิบ นะครับผม สำหรับปุ๋ยสูตรรับรวงข้าวนะครับ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับผม ที่ผม แนะนำนะครับ